สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับสวัสดีปีใหม่ ไทยทุกๆท่านนะครับ เดินทางใกล้ๆขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับ นี่ครับมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆ พระปิดตาสีน้ำตาล กับผงเหลี่ยมร้อยองค์นะครับ รุ่นมหาโชคลาภเฮงรวยหลวงปู่สูนย์ ก็คงยังร้อนแรงมีคนเช่าหาบูชา กันอยู่ตลอดนะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาก็ยังไม่พูดไม่บอกว่าเขาไปมีประสบการณ์อะไรกันมานะครับ เพราะกลัวว่าราคาจะขึ้น แต่ราคาก็ยังหลักร้อยนะครับ ยังเช่าหาได้สบายๆแค่ราคาหลักร้อยนะครับ ชอบกระทักหลักกระถามมาที่น้ายามได้นะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด แปด สอง สี่นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยโชคดี เฮงรวยทุกท่านนะครับ